นี้การเรา ตัวนี้เป็นฮิตนะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นฮิต เราก็จะดู พวกนี้ตัวนี้เป็นฮิต เราก็จะเอาไทไททัน ไททัน ไททันมาลูก เปิดปุ๊บเขาก็จะรู้แล้วเห็นไหมครับ เขาก็จะมา มานี่มา มา เนี่ยเขาก็จะเข้า เข้าไปเลย นะครับ เขาก็จะตรวจสอบ นะครับ นี่คือการใช้พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์หนึ่งตัว ทับแพะสี่สิบตัว ใครบอกว่าผอมนะครับ อันนี้ไม่ผอมเห็นไหมครับ เราก็จะจับ นี่ นี่ทับติดกันหมดแล้วนะครับ แล้วก็มันให้ให้เพื่อนๆดูครับ อ่า เราก็ตรวจตรวจสอบ อ่า อันนี้เพิ่งเริ่มเป็นหางเปียกๆ ก็จะลีลานิดๆนะครับ ทับขึ้น นะครับ อันนี้เบอร์เบอร์เบอร์อะไรนี่
แปะ
ครับ ทีเดียว อ่า ยังไม่ได้นะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เต็มที่ผมให้ทีหนึ่งหรือสองที
แต่ตัวมันโก่งอะป๊า
ที ทีสองที ครับ เรียบร้อย หนึ่งที เสร็จ แล้วเขาก็จะออก นะครับ
ขอดูเบอร์หน่อย
หนึ่งทีไปแล้ว แต่ถ้าเรา ถ้าดูแล้วเขายัง เรายังไม่มั่นใจก็อีก เอาอีกสักทีหนึ่ง นะครับ เราก็เรียกเขามา มายัง มา อ่า ดู
ดูเบอร์ก่อน แปดสองหนึ่ง
เคยทับไปยัง
ทับแล้ว
ถ้าทับแล้วก็ แสดงว่า กลับสัตว์นะครับ กลับสัตว์ ที่การดูก็คือดูง่ายๆ หางเขาจะเปียกสั่นดิ๊ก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 นี่นะครับ บางตัวก็ร้องนะ บางตัวก็สั่นหาง นะครับ อันนี้วิธีการใช้พ่อพันธุ์ ใช้พ่อพันธุ์ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นครั้งที่สองนะครับ ขึ้นเป็นครั้งที่สอง ก็ได้ครั้งหรือสองครั้งพอ เพื่อความแน่ใจ แต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้ทับทั้งวันพ่อพันธุ์จะโทรมนะครับ มันจะโทรมแล้วมันจะเหนื่อย นะครับ เราแทนที่เราพ่อเราจะใช้ได้หลายปีก็ใช้ได้แค่ ปีสองปี เดี๋ยวก็ต้องถ่ายเหมือนที่เขาว่านะครับ แล้วมันก็จะผอมนะครับ ก็เห็น เห็นกูรูท่านหลายๆท่านก็แนะนำมาว่า เออ มันไม่ได้หรอกครับ เพราะว่า หนึ่งตัวทับสี่สิบตัวนี่มันเยอะเกินไปนะ พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งก็ไม่ถูกนะครับ ตัวหนึ่งแพง ตัวแสนสอง นะครับ ตัวหนึ่งแสนสอง อย่างเงี้ย เราซื้อมาสองแสนสี่ โห มาใช้สองตัว แล้วมีสองตัวอยู่ดีวันดีชนกันอีก หัวเข่าหัวแตกตายตัวหนึ่ง โอ้โห นี่เงินเยอะครับ แต่ถ้าเรา เรารู้วิธีการจัดการนะครับ เรารู้วิธีการใช้งาน อ่า พอแล้วนี่สองทีแล้วนะครับ เราก็จะได้พ่อพันธุ์ที่ใช้ได้นานๆหลายปีนะครับ นะ พอแล้ว อ่ะ มาออกก่อน มาไททันมา ไปดูที่อื่นเร็ว อ่ะ สองทีละ มาไททันมา เราก็สำรวจข้ออื่นต่อ ไหนๆออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมีรางวัลให้เขา เขาก็จะตรวจสอบนะครับ ว่ามีไหม แต่ได้มี อันนี้แค่ตรวจสอบเฉย อ่ะ ไม่มี ไม่มีออกเลย
ไปห้องแล้วเหรอ
เปิดอันนู้นเปิดอันนู้น เปิดอันนู้น อ่า ไม่มีนะครับ นี่เขาก็จะออก รู้งาน รู้งาน อ่ะ มาเอามา
มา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 
ไป ไปทางนู้น ไป
มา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 
ไปทางนู้น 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 หลงทิศ หลงทิศ อ่า เนี่ยเขาจะตรวจสอบ อ่า มีไหม อันนี้มันเป็นธรรมชาติของเขา ครับ ว่ามีไหม เราก็เช็ค เช็ค อันนี้คือเป็นการเช็คฮิตไปในตัวนะครับ เป็นการเช็คฮิตว่าเขามีฮิตไหม เพราะเราก็ไม่ได้ทำอะไร เราก็อยู่กับแพะ อย่างเงี้ย อยู่ไปเรื่อย มีความ อันนั้นไม่มี ไม่มีก็คือปล่อย พอปล่อยเสร็จเราก็จะมีอาหาร นะครับ เราก็จะมีอาหารให้เขา ไหนๆเช็คฮิตแล้ว ให้อาหารเขาสักหน่อย ไปยัง เปิดเลย เปิดเลย เปิดเลย
เอาอาหารก่อน
นี่อยู่นี่ ไปแล้ว
เดี๋ยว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 
มาได้แล้ว บอกก็ได้แล้ว
ไหนล่ะ
ไปเลย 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 นะ ไปเดินหน้า เดินหน้า เดี๋ยวไปคอกนู้นแล้ว เอาเข้ามา อ่ะ มานี่ มานี่ดิ มานี่จะไปไหนอะ ไม่ อันทับหมดแล้ว มาไทเกอร์ ไททันมา มา เข้าคอก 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 เสร็จปุ๊บ เขาก็จะมาที่อาหาร จึ๊บ เราก็ให้อาหารเป็นรางวัลครับ อันนี้เป็นรอบพิเศษ เป็นรอบพิเศษ นี่ครับคือการใช้พ่อพันธุ์นะครับดูนะครับไม่ผอมนะ พอรู้เสร็จเขาก็จะไม่โวยวายเพราะว่ายังไงเขาก็ไปไม่ได้นะ เขาก็จะกินแบบอร่อยอร่อยนี่คือรางวัลนะเขาก็จะลืมเรื่องการจะไปทับซ้ำสองซ้ำสาม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับแค่นี้เองการใช้พ่อพันธุ์นะครับหนึ่งเราประหยัดตังค์สองพ่อพันธุ์เราไม่โทรมนี่ครับคือเป็นวิธีการจัดการอย่างหนึ่ง โอเคครับฝากเพื่อนๆไว้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าดีก็แชร์บอกต่อกันแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าไม่ดีก็ดูแล้วผ่านไปเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ